กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปสรุปทีมตี Grand Raid บอส HOD ในเมืองนะครับ โดยตัวบอสครับจะเข้ามาในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับนะท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่าเราต้องใช้ทีมอะไร หรือจัดทีมแบบไหนนะครับ รอบนี้ meta เป็นใครก็สามารถเข้ามารับฟังกันได้เลยครับ และเช่นเดิมครับผมหากเรายังไม่รู้ว่าจะเติมเงินเกม Blue Archive ที่ร้านไหนนะครับผมก็ขอแนะนำเรือจิโร่ครับเติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย อ่ะโอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยนะครับผมนะปะทะกับบอสนะ HOD นะครับนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าบอส HOD ครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะมีจุดเด่นในเรื่องของการต้องใช้สถานะกดขี่หรือก็คือสถานะ ซี ซี นะครับนะซึ่ง ซี ซี นี้ครับผมย่อมาจากคำว่า Crowd Control นะครับนะโดยเราต้องมีการเวลาตีบอสตัวไหนนะครับเราก็ต้องทำการดู skill ของบอสตัวนั้นนะครับของตัวละครตัวนั้นนะ
まあ一応従うけど。
ว่ามีค่า
しっかり頼むよ、
ซี ซี หรือวินาทีโดยรวมครับผมตรงกับเงื่อนไขหรือเปล่า
先生。
อย่างเช่นนะครับผมนะบอสถ้าเกิดเราสู้บอสความยากระดับ insane ครับผมนะก็ต้องมี ซี ซี ผลรวมให้ได้เท่ากับ สิบห้า วินะครับนะซึ่งนอกว่า ซี ซี เกตมันจะแรงขึ้นตามจำนวนอ่า วิที่เราสามารถทำได้นานขึ้นนะครับนะอย่างเช่นถ้าเป็นซึบากินะครับนะซึบากิเนี่ยจะทำการ ซี ซี ได้ หกจุดสอง วินะครับเห็นไหมอันนี้ หกจุดสอง วินะครับนะอ่าหรือจะเป็นโฮชิโนะครับโฮชิโนะเนี่ยก็จะได้ดอกละ หนึ่งจุดสี่ วิโฮชิโนะทำการยิงนะครับผมห้าครั้งนะครับนะเบ็ดเสร็จก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบเกือบหกวิกว่าๆนะครับนะ ก็ต้องดูกันไปนะครับตัวละครตัวไหน ซี ซี ได้นานกว่ากันนะครับนะอย่างฮิฟูมิครับผมนะก็จะเป็นการเรียกเปโลออกมาก็ ซี ซี ได้ สามจุดสี่ วินะครับนะก็ต้องดูเอายิ่งบอสมีความยากระดับสูงครับผมผลรวม ซี ซี ก็ต้องสูงมากขึ้น และก็จะมีการเติมในส่วนของค่าการกดขี่ตรงส่วนนี้ตามไปด้วยนะครับนะ อ่าโอเคนะครับในส่วนนี้ครับผมนะก็จะมาพูดถึงในส่วนของทีม top กันก่อนนะครับนะโดยทีม top รอบนี้ครับนะใครที่ไม่รู้ว่าเออเขาจัดทีมเนี่ยมีใครบ้างนะครับก็ขอแนะนำในส่วนของทีม top สีแดงกันก่อนทีม top สีแดงครับก็จะมีอารุนะครับผมนะก็แน่นอนครับผมตีกันในเมืองเนี่ยอารุถนัดแน่นอนนะหรือจะเป็นตัวของน้องอ่าโฮชิโนะนะครับนะโฮชิโนะซัมเมอร์ครับทำหน้าที่ในเรื่องของการ buff กระสุนแดงและก็เร่งค่า cost เพิ่ม attack ด้วย อุ้ยนะครับผมทำหน้าที่ลดค่า cost ครับก็เอาไว้ลดค่า cost ให้กับตัวของคายาโกะนะครับนะหรือจะเอาไว้ลดค่า cost กับตัวของอารุก็ได้เพื่อจะได้ทำ damage ได้ง่ายขึ้นนะครับอาโกะฮิบาริครับเหมือนเดิมนะครับนะตัว buff สายโหดของรอบนี้ สีเหลืองนะครับผมนะก็จะมีตัวของมิกะนะครับนะมิกะก็ใครไม่มีมิกะก็สามารถใช้คาซุสะแทนได้เช่นเดียวกันนะ ตัว buff กระสุนสีนะครับผมก็คืออุยซัมเบอร์นะครับลดค่า cost ครับก็เหมือนเดิมครับผมอุยนะครับเอาไว้ลดค่า cost ให้กับมิกะกับคายโกะครับ และต่อมานะครับผมนะก็คือตัว buff ขาประจำอาโกะฮิบาริครับ ต่อมานะครับก็คือทีมสีฟ้าครับวากาโบครับนะใครไม่มีวากาโบก็หรือใครอยากได้คะแนนสวยๆนะครับคะแนนดีๆครับก็สวดบทเล่นตัวละครหนูอาริสึเมดก็ได้นะเพียงแต่ว่าบอสมันมีอัตราการต้านทาน critical สูงมากนะครับนะแต่ก็จัดไปได้นะครับนะ ก็ไปลุ้นดีรับรอง damage แรงแน่ถ้าเกิดติดคีได้นะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมครับตัว buff กระสุนสีคายโกะปีใหม่ตัวลดค่า cost ครับอุ้ยนะครับนะตัวซีซีเหมือนเดิมครับผมเบื่อคายโกะแล้วก็มาใช้จีเซซัมเมอร์ก็ทำได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมอักโกฮิบารินะครับนะเป็นตัว buff ขาประจำตามนี้เลย อ่าอันนี้ก็คือสามทีม meta ในรอบนี้นะครับนะต่อไปครับเราจะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมเชิงลึกกันบ้างนะครับนะว่าถ้าเกิดเราขาดตัวละครตัวไหนขึ้นมานะครับผมเราก็ไปดูตรงนี้ได้เลย อ่ะอันนี้คือในส่วนของข้อมูลสีฟ้าทั้งหมดนะครับโดย top ซี ซี sub ซี ซี นะครับนะแถวที่เป็น top ซี ซี แถว sub ซี ซี แล้วก็แถว healing ครับผมนะจะเหมือนกันทุกแถวนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลมาตรฐานนะครับนะเวลาคุณจะตีบอสแล้วก็เฮ้ยเราขาดตัวละครนะครับผมประเภท ซี ซี คุณก็สามารถไปดูตัวละครตัวนี้ได้นะว่าเฮ้ยเราขาดใครบ้างนะก็เอาไปใส่แล้วก็แทนได้นะครับในส่วนของตัวซูบากินะครับผมนะสายทับ ซี ซี นะครับนะให้ระวังด้วยเพราะว่าซูบากิเป็นตัวละครเกราะฟ้านะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวบอส HOD ถ้าเกิดเราไปตีความยากแบบ insane ขึ้นไปศัตรูมันจะตีฟ้าซูบากิจะแทงกันไม่ค่อยไหวนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครขาดตัว ซี ซี จริงก็เอาน้องแกมาใช้แก้ขัดก่อนก็ไม่เสียหายนะครับก็เลือกเลือกเอานะ แล้วก็ตัว heal นะครับนะต้องบอกว่าตัวบอสเนี่ยค่อนข้างจะมีการโจมตีค่อนข้างจะต่อเนื่องกันเยอะมากนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่าทีมยืนไม่ไหวใส่ heal สักตัวหนึ่งจะช่วยทีมได้เยอะมากนะครับนะโดยเฉพาะตัวของน้องเคอาเซเรนะนะครับผมโคฮารุนะครับผมแล้วก็ตัวของโดโนกะหรือตัวของชิกุเระนะครับผมออนเซนนะครับรวมถึงตัวของฮารุนะนะครับนะที่เป็นสายกีฬาสีนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าได้ทั้งนั้นนะครับนะตามนี้เลย โอเคนะครับนะทีนี้เรามาพูดในส่วนของตัว damage กันดีกว่านะครับนะ damage สีแดงครับ top ก็แน่นอนอารุนะครับนะดีสุดแล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับผมนะจะหันไปใช้อาคาริฮินะมุสกินะครับผมนะอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครครับอยากจะหาตัวละครแจ่มๆนะครับนะก็มีตัวของอาซุสะนะครับผมนะก็น้องแกไม่ชำนาญในพื้นที่ก็จริงนะแต่น้องแกเป็นตัวละครเกาะเหลืองนะครับนะค่อนข้างจะถือว่าใช้งานได้ดี บอสมีการต้านทานพลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับนะการโดนอาซึสะลดไปสักนิดนึงก็อาจจะลดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่อย่างน้อย damage ของน้องแกมันก็เป็นของจริงนะครับนะต่อให้บอสมีอัตราการต้านคีที่สูงเนี่ยต่อให้เราโดนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะชิโรโกะก็เป็นตัวละครค่าคอร์สง่ายครับผมนะเอาไว้เคลียร์เสาหรือทำอะไรพวกนี้ข้างจะถือว่าง่ายนะครับนะ damage รองก็จะมีอิซึมินะครับผมนะกับเซริก้านะครับก็เซริก้าตอนหลังมีของรักแล้วนะก็โหดขึ้นแต่ก็ได้แค่นั้นแหละนะแต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นโหดอะไรมากมายใครที่อยากได้ตัวละครง่ายๆตีเรื่อยๆนะครับผมดีๆก็เอาลองเซริก้าไปลองเล่นก็ได้นะครับนะ top สนับสนุนครับผมนะถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเลขค่าคอร์สครับผมนะก็มีตัวของชุนนะครับผมหรือจะเป็นตัวของเชลโน่นะครับนะก็ถือว่าใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะอันนี้คือในส่วนของข้อมูลทีมสีแดงนะครับนะก็ลองปรับเปลี่ยนไปก็ได้เผื่อใครจะเพิ่มความยากครับผมไป torment ก็ใส่ตัวละครพวกนี้ไปเพิ่มเติมอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับผมก็คือในส่วนของข้อมูลทีมสีเหลืองนะครับนะ main damage ของเราครับผมยังคงเป็นมิกะกับคาซึสะนะครับนะที่ถือว่าโอเคยังใช้งานได้ดีอยู่อิวรินะครับผมนะและก็ตัวของไอเนซัมเมอร์ก็ถือว่าใช้งานในโหมดนี้ถือว่าโอเคมากถ้าเกิดใครไม่สามารถจบได้ภายในหนึ่งทีมสองทีมนะครับนะและตัวละครซีซีระยะอยู่ก็ใส่ตัวละครพวกนี้เพิ่มช่วยได้เยอะเลย ต่อไปครับสาย damage รองค่อนข้างจะมีให้เลือกใช้เยอะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นจุนโกะนะครับนะมิรุดิโมโมอินะครับนะอ่าหรือจะเป็นในส่วนของตัวอ่ามากินะครับผมนะหรือจะเป็นอุตะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันต่อ damage ได้ถือว่าดีมากนะครับนะตัวราคาคอร์สครับผมอย่างแจ่มๆเนี่ยก็จะมีตัวของชิโรโกะหรือจะเป็นของฟูกะก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเอาไปเล่นคู่กับมิกะก็ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมก็คือสีฟ้าครับนะสีฟ้านะครับผมนะก็จะมีวากาโบนะครับผมกาลิสึเนี่ยรอบนี้ถือว่าโหดมากแล้วก็มีตัวของฮารุนะนะครับผมอิซุนะนะครับผมโคยุกินะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเทพนะครับผมนะก็คือจะมีโคฮารุซัมเมอร์ครับเอามาใช้งานได้นะหรือเกิดใครจะใช้ตัว damage รองอย่างเช่นวุสกิหรืออิโรฮะนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับเพิ่มเติมไปแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังไม่รู้ว่าต้อง up skill อะไรบ้างในส่วนของตัวละครสาย ซี ซี นะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเปลืองเกินไปนะครับนะขอเริ่มจากตัวละครตัว top ตัวแรกครับผมก็คือตัวของวากาโมนะวากาโมซัมเมอร์วากาโมซัมเมอร์นี่ก็หลักๆครับผมจะใช้แค่ skill เดียวก็คือ Yes Skill นะครับนะเพราะว่า skill นี้ของวากาโมเนี่ยจะยิงนะครับผมนะดอกละ stun ละดอกจะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง วินะครับผมนะแต่ดอกสุดท้ายจะ stun สี่จุดหนึ่ง วินะครับนะก็ เป็นเหมาะมากครับผมกับการเอาไว้ตีพวกบอสตอนที่อยู่ช่วงสุดท้ายนะครับนะพอบอสช่วงสุดท้ายครับผมเขาจะ ulti รัวๆนะครับเขาจะไม่เรียกเสาแล้วการใช้วากาโบครับผมนะซึ่งค่า cost ครับผมและก็ damage ที่ออกมาเนี่ยกับ ซี ซี ที่ได้ครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะสำหรับวากาโม คือแต่ว่ามันได้แค่ target เดียวนะถ้าเกิดใครเอามาใช้ช่วงต้นเนี่ยมันก็มีทั้ง ซี ซี เสานะครับผมแล้วก็ ซี ซี บอสด้วยก็อาจจะเปลืองค่าคอร์สอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมที่เหลือเป็น skill สาย damage ทั้งนั้นในส่วนของตัวน้องวากาโมนะครับนะ แล้วก็ต่อมานะครับผมโชกุโฮมิซากิครับผมผมไม่มีนะต้องขออภัยด้วยโชกุโฮครับหลักๆเลย E skill นะครับผมอยู่ที่ว่าเราต้องการให้น้องแกทำหน้าที่อะไร ถ้าเกิดในกรณีที่ต้องการให้น้องมาช่วยการทำ ซี ซี นะครับนะโชกุโฮสามารถใช้แค่ สาม ดาวก็โหดแล้วนะครับนะโดย สาม ดาวนะครับผมนะก็จะใช้ EX แค่ สาม เท่านั้นนะครับนะเพื่อใช้ในการทำเกรดค่า ซี ซี skill ติดตัวต้องเต็มนะครับนะในส่วนของตัวโชกุโฮนะครับนะ อ่าสองอย่างนี้นะครับ เย็กเอาแค่ สาม ก็พอ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้โชโคทำ damage หรือใครมีดาวโชโคเยอะครับผมนะก็ให้น้องไปทำตัว damage ก็ได้นะก็ถ้าเกิดทำ damage ก็จะเป็นห้า EX skill จะเป็น ห้า แต่ถ้าเกิดใช้ ซี ซี ธรรมดาก็แค่ สาม นะครับ skill ติดตัวครับผมอัพเต็มได้ก็ดีนะครับนะและก็ skill พวกพื้นฐานหรือ skill รองไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ อ่ะต่อไปครับผมก็คือตัวของน้องคายาโกะนะครับคายาโกะหลักๆเนี่ยก็จะมี EX skill ต้องเต็มนะครับนะแล้วก็ skill ติดตัวนะครับผมนะก็ต้องเต็มนะและแน่นอนครับผมใครยังไม่ได้ปลดดาวคายาโกะขึ้น ห้า ดาวปืนสองนะครับก็อย่าลืมรีบปลดด้วยเพราะว่าการปลดดาวของน้องแกมันจะส่งผลในเรื่องของการเพิ่มค่า ซี ซี ให้สูงขึ้นนะครับนะก็จะได้เกรดเยอะขึ้น ส่วน skill ติดตัวนะครับผมอันนี้ไม่ต้องอัพเยอะก็ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องไปลุ้นโอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะครับนะสำหรับคายาโกะก็จะประมาณนี้นะ EX skill เต็ม อ่าติดตัวนะครับผม skill ติดตัวเต็มนะครับนะแล้วก็ skill พื้นฐานแค่ สาม หรือ สี่ ก็พอแล้วนะครับนะ สี่หรือ เจ็ด ก็ได้แล้วแต่นะครับนะอ่ะแล้วก็อีกตัวนึงครับผมก็คือตัวของน้องจีเซซัมเมอร์นะครับนะจีเซซัมเมอร์นะครับผมนะก็คล้ายๆกับคายาโกะแหละเพียงแต่ว่าน้องแกมันติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะอย่างแรกครับ EX skill นะครับผมนะที่มีการ stun นะครับแล้วก็ normal skill นะครับผมนะที่คล้ายๆกับคายาโกะเลยแต่ว่าน้องแกทำงานชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับไม่ต้องไปรอลุ้นอะไรมากมายนะ อ่ะโอเคนะครับนะสำหรับคายาโกะก็จะประมาณนี้เอ้ยตัวของจีเซนะครับจีเซซัมนะอัพ EX skill กับ skill normal ก็ถือว่าพอแล้ว และอย่าลืมติดของ luck ด้วยนะครับผมนะพอติดของ luck ปุ๊บน้องแกจะทำให้ ซี ซี น้องแกสูงขึ้น ก็ทำให้เติมเกรดได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับนะในส่วนของตัวจีเซซัมเมอร์นะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวทางการอัพ skill สำหรับตัว top นะครับนะ ส่วนถ้าเกิดถามว่าแล้วตัวละครตัวอื่นล่ะครับลองไปอัพ skill ดูได้นะ skill อันไหนที่เวลาอัพเยอะแล้วมันส่งผลต่อการทำ ซี ซี นะครับนะเราก็อัพแต่ถ้าเกิดเราเห็นว่าเฮ้ยการอัพ skill นั้นไม่ส่งผลต่อการทำ ซี ซี ก็ไม่ต้องไปอัพเอานะครับนะโอเคแล้วนะ HotspringCat ก็คงจะมาแนะนำแนวทางการตีบอส HOD เพียงเท่านี้นะครับนะที่เหลือก็ไปรอดู play ตีจริงในวันอังคารพรุ่งนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมบ๊ายบาย สวัสดีครับ